ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวัตถุมงคลนะครับ อีกรุ่นนะครับที่ว่า หน้าห้อยหน้าบูชานะครับ รูปถ่ายรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่ารูปถ่าย หลังตะกรุดนะครับ หลวงพ่อผางจิตตคุตโต นะครับ วัดใหม่บ้านดอนปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับพิธีเสาห้านะครับในปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยวัดใหม่บ้านดอนเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับจังหวัดนครราชสีมาขออนุญาตหลวงพ่อผางจิตตคุตโตจัดสร้าง นะครับผ้าบูชา หน้าตักห้านิ้วและหน้าตักเก้านิ้วนะครับแล้วก็จะมีเหรียญ รูปไข่นะครับ รูปไข่แล้วก็มีผ้าผงต่างๆนะครับปลุกเสกนะเวลาปลุกเสกนะวันที่เจ็ดเมษายนนะครับเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับซึ่งเป็นพิธีเสาห้า นะครับเป็นวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้านะครับถือว่าเป็นวันที่แข็งนะครับสมัยก่อนนะครับจะทำวัตถุมงคลหรือว่าจะปลุกเสกเนี่ยถ้าเสาห้านี้เป็นวันแข็งนะครับเป็นวันแข็งนะครับได้จัดพิธีพุทธาภิเษกนะครับโดยมีหลวงพ่อผางจิตตคุตโตเป็นเจ้าพิธีนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่ารูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อผางจิตตคุตโตวัดใหม่บ้านดอนปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไปด้วยกันเลย นี่วันนี้ได้มาคู่หนึ่งเลยนะครับได้มาคู่หนึ่ง นะครับ <coughs> นะครับด้านหน้านะครับหน้าหลวงปู่นะครับคมชัดนะครับเป็นรูปถ่าย นะครับนี่ครับ เขียนว่าหลวงพ่อผางจังหวัดขอนแก่น นี่ครับ ดูครับดูมีมิติครับ ดูง่ายสบายตาครับแท้ตาเปล่าแท้นับหนึ่งนะครับอ่าพลิกมาด้านหลัง นี่ครับ นี่ครับ รูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อผางกิตตคุตโตวัดใหม่บ้านดอนปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับพิธีเสาห้า นะครับ ก็จะมีนะครับ <coughs> ตะกรุดนะครับ แผ่นทองคำแผ่นเงินแผ่นทองแดงนะครับ แล้วก็มีจานอักขระยันหลวงปู่ผางนะครับ ภาพถ่ายหลังตะกรุดเนี่ยเสาห้าปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนี้มีประสบการณ์นะครับมี มีคนที่ผมเคยเช่าบูชาพระสมัยผมเล่นพระใหม่ๆเล่นหลวงปู่ผางนะครับที่ศึกษาหลวงปู่ผางใหม่ๆประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับมีคนเล่าให้ฟัง <coughs> นะครับมีสาวโรงงานนะครับห้อยตะอ่าห้อยรูปถ่ายนะครับห้อยรูปถ่ายรุ่นนี้แหละครับรูปถ่ายหลังตะกรุดเนี่ย ไปอ่าทำโรงงานแล้วแต่เนี้ยโรงงาน น่าจะเกิดไฟไหม้นะพี่น้องเกิดไฟไหม้นะครับ แล้วตอนเนี้ย เกิดไฟไหม้แล้วตอนนี้แกลืมนะครับ แกลืมกระเป๋านะครับ คือเพื่อนวิ่งกันออกมาแล้วครับ คือไฟไหม้แล้วแกลืมกระเป๋าตังค์นะครับ กระเป๋าสตางค์มีเงินน่าจะอยู่ในนั้นไม่แน่ใจว่าพันหนึ่งเท่าไหร่แบบ แล้วก็ลืมกระเป๋าตังค์แบบ ถ้าไม่เข้าไปเอานี้ไม่มีตังค์ใช้แล้วนะครับ วิ่งเข้าไปพี่น้อง วิ่งเข้าไปพี่น้องรู้ไหมครับ <coughs> วิ่งเข้าไปไฟไฟกำลังไหม้ลุกไหม้เลยเข้าไปแล้วมีถังแก๊สด้วยอยู่ในนั้น เข้าไปปุ๊บก็ไปหยิบกระเป๋าแล้วถังแก๊สระเบิดนะครับ เพื่อนนี้นึกว่าตายแล้วพี่น้อง นึกว่าตายแล้วพากันร้องไห้แล้วพี่น้อง แล้วตอนนี้ก็ ผ่าไฟออกมาได้ไงไม่รู้ครับ พี่น้องโอ้โหไม่เป็นอะไรพี่น้องไม่เป็นอะไรเลยนะครับ นี่คือสุดๆเลยนะครับ รูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อผางกิตตคุตโตวัดใหม่บ้านดอนปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ วิธีดูหลวงพ่อผางนะครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงผาง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม